สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างตัวอักษรใต้น้ำนะครับ กับโปรแกรม Photoshop cs6 ครับ ให้เรา เปิดไฟล์จะเปิดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมจะใช้ตัวนี้ สร้างแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเปิดที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ให้เราหาภาพ น้ำนะครับ น้ำ เนี่ยจะเป็น น้ำในสระหรืออะไรก็ได้ คือ ให้มีความใสระดับ หนึ่งนะครับ ให้มีความใสประมาณนี้ก็ได้ นะครับ อพอเรา ได้ภาพมาแล้วครับ ให้เราทำการ Ctrl J นะครับ หรือ Copy ลากไป Copy ข้างล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้จะลากมา Copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะ Ctrl J นะครับ ผมก็ จะได้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ คราวนี้ ให้เรามาที่ ตัว คำสั่งตัวนี้นะ Filter ครับแล้วมาที่ Blur ครับ Blur ให้มาที่ตัว Gaussian Blur ครับ ให้ปรับ ความตัวนี้เอานะ เอาจะเลื่อน ประมาณสัก 3ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ โอเค ครับ อันนี้ พอได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัว Layer นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ Duplicate เสร็จแล้ว คลิกตัวนี้ New แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผมจะตั้งชื่อเป็น water นะครับ water water เอาง่ายๆคำง่ายๆไว้ก่อนเพื่อจำง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ โอเคนะครับ โอเค แล้วให้เราไปที่ไฟล์นะครับทำการ save as ไว้ save as ไว้นะครับ ผมจะเซฟไว้ในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว wall นี่ เซฟเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป โอเค อันนี้พอเราเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกปิดที่แท็บเนี่ยจะไม่ปิดก็ได้นะ แต่ว่าผมปิดเพื่อ พอปิดแท็บไปแล้วนะครับ ผมจะเอาตัวเนี้ย delete หรือไม่ก็ย้ายลงถังขยะไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลากลงมาเลยนะครับ มาตัวเนี้ย ครับเอาเลยผมก็จะเหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับทีนี้ก็มาทำการ พิมพ์นะครับ ให้เลือกแท็กที่เราจะทำ ใครจะเลือกตัวไหนก็ไม่เป็นไรครับแต่นี้ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้ให้ตั้งเอาไว้พิมพ์ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยตั้งก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมขยายก่อนขยายสักนิดนึง ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่แท็กเหมือนเดิมนะครับ ตั้งตัวนี้ให้เราตั้งตรงกลางไว้นะครับตัวกลาง เสร็จแล้วให้เราพิมพ์เลยนะครับพิมพ์ตัวอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ Enter เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการ ให้เรา ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ เสร็จแล้วก็ลดขนาดตัวหนังสือนะครับก็ อย่างนี้ได้เลยนะครับ ลดขนาดตัวหนังสือนะครับ อันนี้เสร็จแล้วให้เราไปที่ตัว Windows นะครับเปิด Character ขึ้นมา เปิด Character นะครับ เราจะปรับระยะบรรทัดนะครับระยะบรรทัด เราจะปรับ ขึ้นไปหรือว่าจะปรับให้มัน ลงมาก็ได้นะแบบว่าดูความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดตัวนี้ไปนะครับ เรามาที่ตัว move to นี่นะครับ อันนี้เพื่อที่จะมาเคลื่อนย้าย พูดถึงว่าถ้าตัวอักษรมันใหญ่ไปก็ Ctrl T นะครับ Ctrl T แล้วก็จะ ชิปไว้นะครับชิปไว้แล้วก็ ลงมาครับ เสร็จแล้วก็ลากปรับขึ้นไปอันนี้ก็ติ๊กถูกไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ลากแต่งตัวอักษรนะครับ อันนี้ เสร็จแล้วให้เราถ้าเราคิดว่ามันจะไม่ได้กลางนะ ก็ให้เรา Ctrl A ครับ Ctrl A ไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะให้เรามาปรับตัวนี้มันจะได้คือมันก็จะได้แบบกลางเลยนะ จะสังเกตว่า โปรแกรมก็จะจัดการให้ก็คือเหมือนกับเราจัดกลางบรรทัดของ Word นะครับเสร็จแล้วก็ Ctrl D เพื่อเอาเส้นประออกนะครับ Ctrl D ครับ แล้วก็ จะได้ตัวนี้มาแล้วอันนี้ ให้เรา ไปที่ตัว Layer นะครับ Layer เพื่อที่จะมาตัวนี้ครับ Smart Object นะครับเสร็จแล้วก็ Convert to Smart Object นะครับคลิกเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวประมาณกล็อกนะครับ ให้เราไปที่ตัว Filter นะ Filter ไปที่ Blur นะ Blur Gaussian Blur ครับ ปรับ ปรับความก็เรียก ความเบลอนะของตัวอักษร ก็ ผมก็ จะเอาลงมาสัก ก็คือ1นิดๆนะ1นิดๆ1นิดๆครับประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะ1เลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้โอเคนะครับคลิกที่กดโอเค เมื่อได้ตัวนี้แล้วนะครับให้เราไปที่ตัวฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว distort ครับ distort มาที่ตัวนี้ครับ displace นี่ครับ ตั้งไว้ที่ ก็แล้วแต่ ใครจะตั้งเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะตั้งไว้ที่ 30 30 แล้วก็เลือกตัวนี้ไว้นะครับ Stretch to fit แล้วก็ตัว repair edge นะ repair edge pixel นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราทำการ โอเคนะครับคลิก โอเค ครับไอตัวเนี้ยที่เราเคยเซฟไว้นะฮะเซฟไว้ water เนี่ย คลิก water แล้วก็เอาลงมา เดี๋ยวโปรแกรมจะทำการคำนวณนะครับก็ เราก็ได้ตัวนี้มาเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะตัว normal นี่เห็นไหมตัว normal เสร็จแล้วก็เลือก overlay นะครับ overlay ครับ คราวนี้ก็อักษรนี้มันก็อยู่ใต้น้ำ แล้ว เราก็จะมาปรับ ค่าความ เข้มของตัวอักษรนะถ้าเรานี่มันก็จะเบลอมากใช่ไหมเอา เบลอมากเบลอน้อยก็ ของผมก็สักประมาณนี้ก็ได้ครับ85นะครับของผมก็อยู่ที่ประมาณสัก85ครับเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ตัว edit นะ edit คลิกที่ edit เลยนะครับเสร็จแล้ว ให้เราไปที่ตัว transform นะครับตัว transform มาที่ตัว perspective นะครับเพราะตัวนี้ใช้บ่อยมากนะครับ perspective โอเค ลากนะลากออกเลยนะครับลากประมาณ ลากออกไปเลย ลากออกไปเลยแต่ว่าถ้าใครจะไม่ลากตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะเหมือนกับว่าแต่ถ้าลากเนี้ยเราจะมีตัวหนังสือเนี่ย เขาจะแนบอยู่กับ พื้นของ สระน้ำหรือว่าพื้นของพื้นน้ำเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้หรือใครจะลากแต่งตัวนี้บนนี้ก็ได้นะครับแต่บอกว่าประมาณนี้ก็ น่าที่จะโอเคแล้วนะครับ พอเราแต่งได้ประมาณนี้ ให้เรา ติ๊กที่ถูกก็คือหรือ Enter ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะทำการ จะย้ายขึ้นหรือว่าย้ายลงยังไงก็ได้นะครับ จะไว้ตรงไหนก็ได้ นะฮะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการ สร้างตัวอักษรใต้น้ำก็คือแบบ ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะรัดที่สุดแล้วนะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ